อยากมีทองเยอะๆในเกม Bus Simulator Ultimate ต้องทำยังไง ดูคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้กับช่องพี่เขื่อน TG นะครับ วันนี้นะครับผมมีคนนะครับขอเข้ามาเยอะมากนะครับในอัปเดตใหม่มาเนี่ยว่าช่วงนี้นะครับทองหายากจัง ก็ตามโพลเลยนะครับนะที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับนะโพลก็บอกว่าทำคลิปนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จัดให้นะครับนะวิธีการหาทองเยอะๆนะครับ ภายใน Bus Simulator Ultimate นะครับ ก็ที่ผมจะสรุปมาได้เลยก็ก็มี สี่ วิธีนะครับ ผมนะเดี๋ยวก็เราไปดูวิธีแรกกันเลยครับผมไปกันเลย หนึ่ง ดูโฆษณา วิธีแรกนะครับ คือเราต้องมาดูของขวัญครับ โฆษณานะครับนะ Watch เอ ดี เอส and Earn Gift นะครับ เดี๋ยวผมก็จะดูของขวัญไปเรื่อยเนาะ จนกว่าจะได้ทองนะครับนะ ซึ่งของขวัญนี้นะครับ มันจะ มีประมาณ สิบ รอบมั้งผมสาว่านะ สิบ รอบ แล้วก็จะมาในทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับ มันจะมีรีใหม่ทีเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกันเลยครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ดูโฆษณานะครับผมนะกว่าจะได้ทองเนี่ยโอ้หลายหลายรอบมากเลยนะครับผมจะได้เนี่ยนะ ก็ มันก็ได้ทองเยอะเหมือนกันนะครับนะ ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ สอง Loginประจำวัน วิธีต่อมานะครับก็คือวิธีการ login นะครับ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าวันที่สามวันที่ห้าและวันที่เจ็ดเนี่ยมันก็จะมีการแจกทองนะครับนะ วันที่สามเนี่ยแจกตั้งเจ็ดทองนะครับ วันที่ห้าเนี่ยแจกสิบสองทอง ส่วนวันที่เจ็ดนะครับก็แจกยี่สิบทองกันเลยนะครับผมนะฮะ นะครับอย่าลืม login ทุกวันนะครับนะเพื่อจะเราจะได้มีทองกันเยอะๆเนาะจะได้ไปซื้อเมืองกันเองนะครับ เอ้าไปวิธีการต่อไปกันเลย สาม ทำ quest วิธีต่อมานะครับนะถ้าทุกคนสังเกตทางขวานะครับ ก็จะเห็นรูปเหมือนเกียรติบัตรอะนะ ที่เขาเขาเรียกว่าไงอะไม่รู้เหมือนกันนะเหมือน Objective นะครับก็คือการทำ quest นั่นเองนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปเลย มา นี่ครับมันก็จะมี quest หลาย quest เนาะ เห็นไหมครับอ่ามี quest แจกทองไว้นะครับผมอ่า quest ทองหลาย quest มากนะครับเดี๋ยวหลังๆทองมันจะเยอะนะเห็นไหม เนี่ยสามสิบสามโกห้าสิบโกอ่ะสามสิบเอ็ด เนี่ยร้อยโกคนดูดู มันแจกเป็นร้อยอ่ะทุกคนเราทำ quest ถึงนะครับ เราจะเราจะได้เลยนะครับร้อยกว่าทองนะโอ้โหเยอะมากเลยเดี๋ยวสูงสุดกี่ทองจะเราเราจะมาดูกันนะครับ สูงสุดนะครับ เราสามารถทำ quest ได้สูงสุดเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบทองนะครับผมโอ้โหได้เยอะมากเลยนะครับผมนะฮะ นะครับใครเป็นสายทำ quest แล้วก็อย่าลืมนะครับทำ quest เยอะๆนะครับเพื่อจะได้ทองนะเอ ไว้ครับเราไปวิธีต่อไปกันเลยครับ สี่ เติมเงิน วิธีสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับสายเติมนะครับก็คือใช้ตังค์เลยนะครับเติมผ่าน True Money Wallet มาได้เลยนะครับนะนะครับราคาก็จะประมาณนี้นะแต่ผมว่าที่คุ้มกว่าคือเราซื้อเติมแพ็คอย่างนี้ดีกว่านะครับ auto root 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 อย่างเงี้ยนะเติมพวกนี้ผมว่าจะคุ้มกว่านะเพราะมันจะได้ถาวรนะครับแต่ว่าใครอยากได้ทองก็มาเติมทองเลยนะเติมได้ทั้งเงินเอ่ยทองเอ่ยนะครับเนี่ยก็สามารถเติมได้เนาะนะครับนะใครใครมีตังค์เนี่ยก็เติมกันเลยนะครับผมนะผมก็ไม่บังคับเนาะโอเคครับทุกคนนะครับคลิปวิธีการหาทองกันได้เยอะๆในเกม Bus Simulator Ultimate ก็คงจะมีแค่นี้นะครับนะนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะฮะช่วงนี้ก็กลับมาลงคลิปเหมือนเดิมไหมนะครับหลังจากที่ไปเที่ยวมา <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคลิปเที่ยวลงเนาะนะครับนะให้หายคิดถึงกันเลยนะครับผมนะฮะสำหรับนี้ครับพี่เครื่องก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปกันด้วยนะครับสำหรับนี้ครับพี่เครื่องก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงครับพี่น้องเฮ้อ